สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ท่ามกลางความเป็นห่วงใยนะครับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา หลังจากที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก ผลล่าสุดที่ไปพ่ายแพ้ต่อเติร์กเมนิสถาน ทำให้เราเห็นรูปการนะครับว่าเรามีโอกาสเสี่ยงในการตกรอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชีย ซึ่งมันจะทำให้ฟุตบอลไทยเราเนี่ยไม่มีทัวร์นาเมนต์ major แข่งไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับต่ออนาคต ของการไป คัดเลือกนะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2030 แล้วก็มีอัตราเสี่ยงนะครับทำให้ ทีมของเราเนี่ย มี passion กำลังใจลดลงนะครับทำให้ โอกาสที่ทีมไทยเราจะมีอันดับโลกร่วงลงมา มากกว่าเดิมนะมีสูงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นลบครับถ้าเกิดไปใน way ที่เราตกรอบนะอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งเพราะว่า4แมตช์ที่เหลือเนี่ยในการพบกับไชนีสไทเปและการต้อนรับการไปเยือนของเติร์กเมนิสถานแล้วก็การไปเยือนศรีลังกาเนี่ย ที่เหลือ4แมตช์เนี่ยเป็นแมตช์อันตรายครับห้ามแพ้เด็ดขาด นะครับล่าสุดนะครับทางด้านธีราทรบุญมาทันหรือโกอุ้มนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าพร้อมนะครับที่จะเล่น ในทีมชาติที่ตนเองบอกว่าปฏิเสธการเล่นให้ทีมชาติก็เพียงในแมตช์ที่เล่น AFF หรือฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยตัวเองจะไม่เล่น แต่ถ้าเป็นชิงแชมป์ชาติเอเชียหรือคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยโกอุ้มบอกว่าพร้อมนะครับที่จะลงมาช่วยเล่นนะครับให้กับทีมชาติเพราะว่าโกอุ้มเองก็ยังเป็นตัวหลักตัวแกนนะครับของบุรีรัมย์ยังเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยม นะครับในวัยที่อาจจะยังไม่บอกว่าเป็น ยังบัตรนะแต่ในวัยนี้แหละครับที่ประสบการณ์เต็มเปี่ยมร่างกายก็ยังโอเคอยู่ นะครับโกอุ้มก็ออกมาประกาศนะครับว่าพร้อมนะครับที่จะ comeback มาช่วยประเทศไทยในนามทีมชาตินะครับอยู่ที่ว่าโค้ชอิชิจะเรียกตัวหรือเปล่า ในส่วนตัวผมก็มองว่าโกอุ้มเนี่ยมี คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมครับสมควรนะที่จะเข้ามาเล่นในทีมชาติไทยไปเรื่อยๆก่อน นะครับตอนไหนโกอุ้มหรือพี่เจเนี่ยจะเลิกเล่นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ทุกอย่างครับมันขึ้นกับการตัดสินใจของเฮดโค้ชนะเพราะว่าระบบของบ้านเราเนี่ยคือระบบการตัดสินใจของโค้ช 100% ไม่ว่าเราจะเอาโค้ชมาจากญี่ปุ่นมาจาก อังกฤษหรือว่ามาจากยุโรปตะวันออกหรือที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย เราจะมอบให้เขาไปทำทีมแบบ 100% จริงๆแบบปล่อยมือว่างให้เลย นะครับซึ่งนะครับในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยอิชิเองเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ เขาพัฒนาได้ดีนะแต่เพียงแต่ว่าที่ผมมาพูดได้หลายคลิปเนี่ย เพราะว่าผมมองอะไรที่มันมากกว่านั้น ซึ่งนะครับถ้าเราไม่พูดกันบ่อยๆเนี่ยผ่านไปวันสองวันเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเพื่อนๆจะลืมเลย จะนึกไม่ออกว่าไอ้ Japan Way ที่เราคุยกันมามันเป็นอย่างไรภาพมันจะเบลอขึ้น นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมว่ามันต้องเขียนเป็นธรรมนูญฟุตบอล ซึ่งสิ่งที่ผมสรุปมาหลายร้อยคลิปเนี่ยมันเป็นความจริง มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ว่าไปนั่งมองดูแล้วคิดออกง่ายๆนะ ผมใช้เวลาเป็นปีนะผมถึงมองภาพเห็นเนี่ย แล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังในรายการภคินชาแนลของผมว่า ระบบ Japan Way ที่แท้จริงมันเป็นอุดมคตินะ อิชิสร้างตอนนี้เป็นการสร้างนะครับฟุตบอลภายในได้เข้มแข็งดี ควรจะอยู่ในข้อที่ 2 ใน Japan Way นะครับในโหมดการพัฒนา ซึ่งนะครับเราละเลยการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ในข้อ 1 ของ Japan Way ไปอย่างน่าเสียใจ นะครับทั้งที่นี่ตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์ major นะทัวร์นาเมนต์หลักของโลกเลยนะของฟีฟ่าเลย ตรงนี้แหละครับ ถ้าเรานะครับ จะเอานะครับนักเตะ ที่มีประสบการณ์สูงนะครับ อย่างพี่อุ้มพี่มุ้ยนะครับ หรือพี่ตังเนี่ยเข้ามาช่วยก็ไม่ผิดครับ เพราะว่าทั้ง 3 คนก็ยังเล่นอยู่ จะดีนะครับกับทีม แต่นี่มันคือการขัดตาทัพนะ ถ้าจะพูดตรงๆว่าพี่ อุ้มพี่เจ พี่มุ้ยพี่ตังเนี่ย ในรุ่นฟุตบอลโลกปี 2030 เนี่ยพี่ๆเขาเนี่ย นะครับ ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่า ในอายุประมาณนั้น แต่ก็ไม่แน่ แต่ถามว่าประสบการณ์ของพี่ทั้ง 4 คนเนี่ย จะช่วยทีมได้ไหมช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าเกรดของทั้ง 4 คนสามารถนะครับเล่นกับเอเชียได้ เล่นกับเอเชียได้และสามารถประคองจิตใจน้องๆทั้งทีมได้ นะครับ แต่วิธีการทำทีมของอิชิเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งใช้นะครับความฟิตการวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยกันทั้งทีม นะครับ การเลือกของอิชิจะเลือกในลักษณะส่วนมากแล้วจะเลือกนักเตะที่มีลักษณะความขยัน ความขยันดังกล่าวเนี่ยเป็นมิติของการพัฒนานะ ไม่สามารถที่จะยกระดับฝีเท้าขึ้นได้ในทีมชาตินะครับ ทีมชาติไม่ใช่พื้นที่ในการพัฒนานะครับ แต่นะครับถ้าอิชิเนี่ยคุมอยู่U23หรือนะครับเป็นประธานเทคนิคทางด้านการพัฒนาภายในเนี่ย การพัฒนาของไทยจะยอดเยี่ยมมาก แต่การสร้างทีมโปรเนี่ย ผมเห็นควรว่าจะต้องมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับ ทางโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็เดินมาให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราครับ ในการที่จะสู้ศึกชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก ซึ่งโค้ชซิโก้ก็บอกแล้วครับว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก ที่เราจะสามารถผ่านเข้ารอบได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถ้ามาตกสถานะที่เราแพ้เติร์กมาแบบนี้ และโค้ชซิโก้ก็เห็นว่านะนักเตะอย่าง อุ้มนะครับมุ้ยหรือว่าพี่ตังเนี่ย ก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือทีมได้ แต่ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเฮดโค้ชทีมไทยคืออิชิ ว่าจะมองอย่างไร สิ่งที่เรามองตอนนี้นะที่ผมพูดมาตอนนี้มาถึงนาทีนี้เนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแก้ไขสถานการณ์ นะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วการมุ่งสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 ซึ่งควรจะเป็นเป้าหมายหลักนะของฟุตบอลไทยตอนนี้ มันจะไม่ถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างนี้ครับ โครงสร้างที่สามารถที่จะเป็นไปได้นะ เราจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลย ในการปฏิรูปทีมชาติไทย การปฏิรูปครั้งนี้อาจจะยังไม่มีธรรมนูญฟุตบอลครอบคลุมนะ แต่ผมคิดว่านะสิ่งที่ผมพูดตอนนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาเพราะอารมณ์ ไม่ได้พูดขึ้นมาเพราะความชอบส่วนตัว แต่มันพูดขึ้นมาด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย นับหลายร้อยคลิปที่ช่องภคินชาแนลได้พูดให้ท่านฟังเกี่ยวข้องกับ Japan Way วิธีการ พีระมิด2ยอดวงกลมข้อหัวฟุตบอลและ4ข้อของ Japan Way เนี่ย มันหนักแน่นคลุมไว้ทุกเนื้อหาสาระ ว่าตอนนี้เนี่ย 2025 เราต้องสร้างทีมที่เป็นทีมโปรได้แล้ว นี่คือ way เดียววิธีเดียว ที่เราจะมุ่งสู่อนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกปี 2030 หรืออนาคตฟุตบอลไทยเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีนะ เหมือนทีมชาติญี่ปุ่น ปรัชญาลึกๆของ Japan Way คือเขายอมรับ นะครับ Japan Way ขึ้นหัวมาเลยครับว่าประเทศญี่ปุ่นของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มีความด้อยกว่าชาติอื่น ทางด้านสรีระรูปร่างการเล่นฟุตบอลเนี่ย และฟุตบอลไม่ใช่นะครับ กีฬาที่เป็นยอดนิยมของเขาด้วย เขายอมรับในขณะที่เจลีกเขาเนี่ยมีระดับสูงกว่าไทยลีกเรา เขายอมรับว่าเขาได้ในขณะที่เด็กของญี่ปุ่นเขาเนี่ย ในรุ่นอายุเดียวกันกับเราเนี่ยฝีเท้าเขาดีกว่าเราเยอะ เขายอมรับ ญี่ปุ่นเขายอมรับว่าเขาด้อย เขาจึงส่งนักเตะของเขาเนี่ยพยายามสปรินตัวไปค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปให้ได้ ถ้าเกิดนะครับ นักเตะอย่างมิโตมะนะครับ นักเตะอย่างคูโบะนะครับ นักเตะอย่างมินามิโนะเนี่ย ซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเขามีฝีเท้าดีแล้วเขาไม่ไปไหนเลยเขาเล่นอยู่ในเจลีก แล้วนักเตะเหล่านี้มาติดทีมชาติเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาอาจจะพลาดแพ้เกาหลีก็ได้ บางปีเขาอาจจะพลาดนะครับ ให้กับซาอุดิอาระเบียไม่สามารถจะไปเล่นฟุตบอลโลกก็ได้ แต่เหตุใดทีมชาติญี่ปุ่นสามารถนะครับผูกปีในการไปเล่น ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ตลอดเวลา และเขานะครับขึ้นมาสู่อันดับหนึ่งของเอเชียได้อย่างสง่าผ่าเผย และเขาก้าวไปสู่ระดับโลกแล้วอย่างเต็มตัวเนี่ย เพราะเขาคิดอย่างเฉียบคมในการที่ส่งมินามิโนะมิโตมะคูโบะเนี่ย หรือนักเตะซูเปอร์สตาร์หลายๆคนของเขาเนี่ย ไปเหยียบพื้นที่ของยุโรปให้ได้ นะครับ จากนั้นเขาก็ดึงเอานักเตะจากยุโรปของเขามาติดทีมชาติกว่า 80% นี่เป็นวิธีการที่เราจะต้องทำตามครับ อุดมคติของ Japan Way ไม่มีเลย ที่จะสร้างเด็กจากรุ่น U17 มารุ่น U19 มารุ่น U21 23 แล้วขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ไม่มีครับ แต่เราทำตอนนี้นะเวของเราทำตอนนี้เนี่ย มันเป็นวิธีการเมื่อ50ปีที่แล้ว30ปีที่แล้วไม่เคยเปลี่ยน ในขณะที่โลกนี้นะ อายุเด็กก็ลดลง สมรรถนะร่างกายวันนี้คุณไปดูพีรวัตรฟินบาวนะ สูง2เมตร รูปร่างเขาหนา นะครับผมดูเผินๆเนี่ย หุ่นเขาจะหนากว่าเอเลียสดอเลาะด้วย มายืนประกบเอเลียสดอเลาะไม่รู้ว่าใครจะหนากว่ากันนะ เด็กอายุ18ปีนะครับ ทีมชาติเยอรมันชุดU18 เด็กไทย 100% ที่สโมสรคาซูรู และสิ่งนะครับ ที่เอราวันกาดิเย่เนี่ย ต้องบินกลับมาร่วมเล่นกับU23 ของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างมาก นักเตะเหล่านี้ครับ จะเป็นอนาคตของเราได้ในอนาคตอเล็กซานเดอร์ทองละเอียด นะครับซินวาแม็กเซส นักเตะของเราอยู่ในเกรดชั้นนำนะครับของยุโรปหลายต่อหลายคน เกรดนักเตะของเราที่ยุโรปเนี่ย บางตัวไม่ได้ด้อยกว่าทีมชาติญี่ปุ่นเลย สามารถเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นได้บอลทันกันครับ ในขณะที่นักเตะชั้นยอดที่อยู่ในไทยอย่างน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตา เบนจามินเจมส์เดวิส แล้วก็นิโคลัสมิเกลสันที่มาเล่นกับทีมชาติไทยแล้ว โจนาธานเข็มดี เจ้าเช็ค ได้หลายคนครับที่สามารถจะร่วมเล่นกับนักเตะเกรด A จากยุโรปได้ที่เป็นนักเตะไทยเนี่ย เราสามารถจะขึ้นไปทาบ นะครับในการเล่นอย่างสูสีกับนักเตะในย่านอาหรับได้ทันที จุดนี้จะเป็นจุดการันตีในการเดินทางต่อไปและนักเตะที่ผมนำเสนอมาในรายการผมนะ คลิป2คลิปที่แล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะอายุน้อย ที่สามารถเดินทางไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 ได้อย่างเหมาะสมที่สุด ในขณะที่ทีมของอิชิและทีมชาติไทยเราตอนนี้นะครับประกอบไปด้วยนักเตะเกรด B เกรด C ที่ขึ้นมาจากไทยลีกของเรา ในขณะที่ไทยลีกของเราเนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับจากเจลีกวันด้วยซ้ำไป วันนี้นักเตะไทยของเราไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือมาจากสโมสรที่ไปเจลีก ล้วนแล้วแต่อยู่ในลีก2ลีก3ทั้งสิ้น นักเตะไทยยังไม่สามารถจะไปเล่นเจลีกวันของเขาได้เลยตอนนี้ณชั่วโมงนี้นะครับ และทีมชาติญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้เอานักเตะจากเจลีกขึ้นติดทีมชาติด้วยเขาจะเอาขึ้นเพียง10หรือ 20% เท่านั้นที่เหลือเข้ามาจากยุโรปทั้งหมด เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะต้องสร้างทีมโปรทันทีครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว เราไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วครับ ถ้าเราไม่ขยับตอนนี้นะ โอกาสดีที่สุดนะ ในช่วงฟุตบอลคิงคัพเนี่ยเป็นการเตรียมทีมโปรเราดีที่สุด การเรียกตัวนะถึงแม้ว่านักเตะจากยุโรปจะยังไม่มาหรือมาน้อย คนที่มาได้ก็มาคนที่ยังมาไม่ได้ก็เอาไว้เรียกเดือนตุลาคมครับ ผมคิดว่านะ ส่งนักเตะที่เราเรียกไปจากยุโรปมาเนี่ยลงสนาม ผมคิดว่าความเป็นมืออาชีพของเขาเหล่านั้นนะ จะไม่ทำให้เราผิดหวัง ในขณะที่นักเตะไทยเราบางคนเนี่ย ที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับทางด้านนานาชาติเพียงพอ มารวมตัวกันในระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ3วันเนี่ย เขายังไม่สามารถจะปรับตัวได้ถึงแม้ว่าจะพูดจาภาษาไทยรู้เรื่องนะส่งไปลงไปในสนามเนี่ย ความเข้าใจเกมในระดับสูงยังไม่มี ถ้าเราดึงโกอุ้มเข้ามาดึงน้องแบงค์เข้ามานะดึงนิโก้เข้ามา ดึงนักเตะระดับคลาสเอเชียเหล่านี้นะเข้ามาเนี่ย วิธีการเล่นความเข้าใจเกมจะแตกต่างกัน และเรายังมีนักเตะปานกลางนะที่เล่นอยู่ในแผงมิดฟิลด์หลายๆคน นะครับและทั่วสนามเนี่ย ยังเป็นนักเตะระดับปานกลางแม้จะเข้าใจแท็กติกของโค้ชอิชิ แต่ยังไม่สามารถนะครับ ที่จะดีไซน์เกมสามารถยกระดับเกมขึ้นได้เพื่อจะให้นะครับฝีเท้าอย่างแบงค์ฝีเท้าอย่าง นิโคลัสมิเกลสันเนี่ย ได้มี buddy นะในการขับขึ้นสู่ระดับสูงสุดในการทำเกมสูงสุดในการต่อสู้กับทีมระดับเอเชียได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เจอทีมระดับท็อปเอเชียแต่เราต้องฝึกไว้ตอนนี้ครับ ไต้หวันไชนีสไทเป นะครับ ทีมอย่างศรีลังกาที่โอนตัวเต็มทีม นะครับทีมอย่างเติร์กเมนิสถานเนี่ยเป็นคู่ซ้อมที่ดีมากๆในการที่เราจะเอาซินวาแม็กเซสนะครับเอาเอราวันกาดิเย่เอาเฟลิปพาเช่เข้ามานะครับเอาอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดเข้ามา ได้หลายคนครับสกอตคอนสเตเบิลอย่างนี้ครับ ถ้าเราดึงมาได้นะครับฟินนี่พิรวัตรฟินบาวเนี่ย ถ้าเขาได้มาเจอทีมที่มีการโอนตัวนะอย่างไชนีสไทเปมาเจอทีมที่มีการโอนตัวอย่างศรีลังกาเนี่ย มันจะทำให้นักเตะเหล่านี้นะ ได้ร่วมประสานนะเขา sense บอลยุโรปทั้งหมดเลย sense บอลยุโรปมาบวกกับ sense ระดับเอเชียของเราเนี่ย นะครับเจ้าแบงก์ก็ได้วิชามาจากยุโรปเนี่ย นิโคลัสมิโกสันก็ได้วิชามาจากยุโรป พี่เจพี่มุ้ยเนี่ย นะครับได้ความเป็นสตาร์มาจากญี่ปุ่น นะครับพี่อุ้มเนี่ย ถ้านักเตะเหล่านี้ได้มาประสานกันในทีมในช่วงที่เราเตรียมทีมเนี่ย มันจะทำให้ฝีเท้าของแบงค์ยกระดับขึ้นอีกระดับหนึ่งนิโก้ก็จะ ได้แผงฤทธิ์ขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย บวกกับสิ่งที่เอราวันกาดิเย่เก็บเกี่ยวมาจากการซ้อมกับเนมันยามาติส ซ้อมกับแชกีนะครับซ้อมกับทีมชาติเบลเยียมซ้อมกับทีมชาติฝรั่งเศสมา เขาจะได้ใช้เทคนิคเหล่านั้นในทีมชาติไทยของเรา ถ้าทำถึงจุดนั้นแหละครับ ผมบอกไว้เลยครับอาหรับสะเทือน ถ้าทีมชาติไทยเราใช้เทคนิคระดับนั้นเล่นในทีมของเรานะ มันจะค่อยยกระดับขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เราเหลือเพียง4แมตช์ เรากระชากลากถูเอราวันมาเล่นกับ นักเตะU23ซึ่งเป็นนักเตะใหม่นะยังไม่เคยผ่านเกมระดับที่สูงอะไรเลย ไม่สามารถจะเล่นเข้าด้วยกันได้ ซินวาแม็กเซสมาเล่นกับ U17 นะครับนักฟุตบอลที่เพิ่งพ้นมาจาก นักเรียนขาสั้นเนี่ยมาเล่นกับ วันได้คิดของแมนยู มันเข้ากันไม่ได้เราเห็นชัดเจน แต่ถ้าให้ ซินวาแม็กเซสนะให้เอราวันให้นักเตะที่มาจากยุโรปเนี่ยมาร่วมเล่นกับนักเตะระดับแบงค์นะ มาร่วมเล่นกับนักเตะระดับพี่อุ้มนะ ผมคิดว่ามันจะมีแรงเบี่ยง ทำให้ระดับฝีเท้าระดับแท็กติกของเรายกระดับขึ้นระดับเอเชียทันทีครับ ผมคิดว่าไม่เกิน3แมตช์ให้นักเตะที่มาจากยุโรปมารวมกับนักเตะระดับสตาร์ของไทยเนี่ยที่อยู่ในระดับเกณฑ์เอเชียเนี่ย ไม่เกิน3แมตช์ทีมไทยจะยกระดับขึ้นระดับเอเชียทันที เราไม่ต้องไปกลัวแม้กระทั่งอินโดนีเซียครับไม่ต้องไปกลัวเลย และเราสามารถปราบทีมอย่างบาเรนทีมระดับกลางๆอย่างบาเรนนะโอมานเราปราบได้เลย ซาอุดิอาระเบียก็ต้องร้อนๆแล้วหนาวนะฮะ ถ้านักเตะเรามารวมตัวกัน และนะครับ ใช้แท็กติก ชั้นสูงซึ่งผมคิดว่าอิชิมี เพียงแต่ว่าอิชิเนี่ย จะต้องวางก่อนนะไอ้นักเตะนะครับประจำตัวทั้งหลายถ้าเกิดว่า จริงครับว่าระดับ การนะครับรับแท็กติกของโค้ชมันดี แต่ฝีเท้ามันยังไม่ส่งขึ้นไปจากระดับอาเซียนของเราไปสู่ระดับเอเชียถ้าส่งไม่ได้เราคือพูดง่ายๆว่าตัดเกรดเนี่ยต้องตัดเกรดระดับเอเชียอย่างเดียวครับ เล่นดีธรรมดาไม่ได้เหมือนบ้านเราโอ้โหว่าเล่นดีไม่ได้ครับ เพราะว่าโอ้โหบ้านเราเนี่ยคือเจแปนเขาไม่เอาเจลีกเขาไม่เอา จะต้องเล่นดีในระดับที่มัน advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือระดับเอเชียจริงที่ผมมองเห็นก็มีเบนนะเบนเดวิดนะ กันธนวัฒน์นะ ครับโจนาธานเข็มดีเจ้าแบงค์ นะครับแพทริกกุตับสันพอได้นะครับนิโก้นิโคลัสมิเกลสัน เจ้าเช็คนี่โอเค นะครับวีระเทพป้อมพันธ์ก็พอได้ นะครับโกอุ้มพี่อุ้มพี่เจนได้เลยครับ ถ้าระดับสี่จตุรเทพเราเนี่ยอุ้มเจมุ้ยตังเนี่ยได้หมด มันอยู่ที่อายุและความฟิตด้วย ให้พี่ๆเขาสี่คนเนี่ย เป็นนะครับเป็นขวัญนะครับกำลังใจให้น้องๆไปจะดีมาก จุดนี้แหละครับผมอยากให้เกิดขึ้นนะ และผมคิดว่า ผู้บริหารสมาคมควรจะทำทีมโปรทันทีครับก่อนที่มันจะสายเกินไป ถ้าเราจะไปรอถึงมีนาคมปีหน้าเนี่ยผมว่าไม่ทันครับ เพราะว่าแมตช์เมเจอร์เราจะหมดแล้วเราจะเข้าสู่พื้นที่คัดเลือกฟุตบอลโลกแล้วครับ เด็กที่มาจากยุโรปเนี่ยจะไม่มี record 3แมตช์และเขาจะไม่มีเวลานะ มายกระดับฝีเท้าร่วมนะครับกับน้องแบงค์ นะครับกับนิโก้เขาไม่มีเวลามาร่วมทีมกัน และ ไชนีสไทเป ศรีลังกาเติร์กเมนิสถานคือคู่แข่งที่ดีนะ และเป็นแมตช์ที่ทรงเกียรติคือแมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ที่ทำให้นักเตะที่มาจากยุโรปเนี่ยเขาเล่นอย่างเต็มร้อย ถ้าได้จูดเบลมาก็เยี่ยมเลยครับ เขาเล่นอย่างเต็มร้อยพอเล่นอย่างเต็มร้อยแล้วเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์คลาสบอลยุโรป คลาสบอลระดับเอเชียมันจะปรากฏขึ้นในทีมชาติไทยของเรา ให้แฟนบอลไทยได้เห็นเป็นขวัญตาเนี่ยนะ มันเป็นไปแน่ครับ ไม่มีทางหรอกครับ ผมไม่เชื่อว่าโอลิมปิกลียงจะตาถั่วนะเลือกเอราวันมาติดนะ ผมไม่เชื่อว่าแมนยูจะตาถั่วนะซินบาแม็กเซสมาติด ผมไม่เชื่อนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะแย่นะเรียกเฟลิปพาเคเข้ามาติดเนี่ย และผมไม่เชื่อในเรื่องอายุ เพราะว่าอายุอย่างน้อยนะผมคิดว่าฝีเท้าการฝึกหัดที่ยุโรปเนี่ย มันสามารถปลักกันได้เลย นักเตะเหล่านี้สามารถทันบอลทันเกมกันได้ และปรับทักษะเข้าหากันได้ทันที มันอยู่ที่ผู้ปรุงอาหารคือโค้ชเนี่ยจะสามารถปรุงอาหารได้ดีขนาดไหน ในเมื่อเราได้วัตถุดิบชั้นยอดมาแล้วเนี่ย และตอนนี้นะครับ ที่ผมพูดบ่อยๆผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่เหลือเวลาแล้ว นะครับ ถ้าผมจะพูดเรื่อง Japan Way ให้ฟังอย่างซาบซึ้งตอนนี้ก็พูดได้ครับ แต่สิ่งที่ผมไม่สบายใจเลยตอนนี้คือเวลาเราไม่เหลือแล้ว ถ้าเราไม่ตัดสินใจตั้งแต่คิงคัพเนี่ย เราจะสายไปแล้วครับสำหรับการเตรียมทีมโปร ถ้าเราไม่เตรียมทีมโปรเนี่ย ฟุตบอลเราจะ drop ไปถึง 2030 อีก 5 ปี ท่านลองคิดดูว่าสภาพการของทีมชาติไทยเราจะเป็นยังไง แฟนบอลไทยเราจะเป็นยังไง วงการฟุตบอลเราจะเป็นยังไง และในขณะเดียวกันนะในมุมกลับ เพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนาม อินโด มาเลเซียเนี่ย เขาโอนตัวกันอุตลุดครับตอนนี้ โอนตัวกันแบบบ้าคลั่ง เขาจะไปฟุตบอลโลกกันให้ได้ แต่ผมเชื่อนะว่าโปรไฟล์เด็กเราดีกว่า เรามีเด็กที่อายุเหมาะสมต่อฟุตบอลโลกปี 2030 มากกว่า อินโดนีเซียเต็มไปด้วยนักเตะนะครับที่มาจากฮอลแลนด์ก็จริง แต่ระดับเกรดของนักฟุตบอลถ้าเทียบกันจริงๆแล้วกับเด็กเราเด็กเรามีโปรไฟล์สูงกว่า และเด็กเราอายุเกณฑ์เฉลี่ยน้อยกว่านะจากยุโรป โอกาสที่ยืนไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 มีมากกว่า และ ที่น่ากลัวคือ นักเตะจากอเมริกาใต้อาร์เจนตินาของ ทีมชาติมาเลเซียเนี่ย ตัวนี้อันตรายมากครับ เราจะประมาทไม่ได้เลย เราต้องมองในจุดนี้ได้แล้วครับ ทีมโปรคือทีมแข่งขันกับชาวโลก ไม่ต้องมา พูดง่ายๆว่าโลกสวยไม่ได้เลย ทำงานหยาบไม่ได้ต้องงานละเอียดครับ เหมือนเราเนี่ยมองดูกัมพูชานะครับ เราจะมา เออเลยเหยทำเป็นเด็กเล่นอย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่คือการแข่งขันของโลกครับ ไม่มีใครเข้ามาเป็นมิตรกับเราหรอกเขาแข่งกับเราทั้งนั้น เราจะต้องมีทีมชาติชุดใหญ่ที่เป็นโปรและกล้าหาญในการนะครับ แข่งขัน กับชาวโลกเข้าให้ได้ ณวันนี้เราไม่มีเวลาเตรียมทีมไม่เหลือแล้วครับ เวลาเนี่ย อิชิไม่ได้ทำอะไรผิด ให้เขาพัฒนาเยาวชนไป ให้เขาทำแบบนี้แหละ แต่ต้องไม่ใช่พื้นที่ของทีมไทยชุดใหญ่ครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร